ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนางประนอมประสานวุฒินะครับวัยหกสิบห้าเป็นบ้านที่โดนไฟไหม้เมื่อวานนี้นะครับอยู่บ้านเลขที่ สิบแปดทับห้า หมู่ที่ สิบ ตำบลหาดพันไกร นะครับก็มีน้องไอซ์อายุ สิบสี่ นะครับเสื้อผ้าก็โดนไหม้หมดเลยแล้วก็วันนี้ มากันมากมายเลยเรามีชมรมอสปันน้ำใจ ชม นี่ชมรมอัยราคุณเก่งคุณก็สงวนยางยนต์นะครับมาช่วยเลยแล้วก็มีพมจ มีกาชาดมีผอ.โรงเรียนแล้วก็มีตัวแทนจาก อบต.หาดพันไกร นะครับวันนี้มาเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ กาชาด กาชาดช่วยอะไรบ้างวันนี้
ค่ะ ในส่วนของกาชาดในวันนี้นะคะด้วยความห่วงใยของนายกเหล่ากาชาด
โฟกัสที่เงินเขาก่อน
วันนี้ได้มาช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนโดยนำเงินสดมาหนึ่งหมื่นบาท
ที่ร้องให้ดีใจหรือเสียใจบาท
พร้อมกับถุงยังชีพแล้วก็มีมุ้งมีผ้าห่มอันนี้เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนนะคะ
ครับ ครับกาชาดมอบเท่าไหร่หนึ่งหมื่นบาทครับผม
ค่ะ
ดีใจด้วยท่านผอ.ครับดีใจไหมครับเข้ามากันเยอะแยะมากมายเลย
ครับ สำหรับโรงเรียนชุมชนวัดหาดพันไกลก็เดี๋ยวจะสนับสนุนอุปกรณ์การเรียนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าน้องไปโรงเรียนเดี๋ยวพาไปซื้อให้
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ครับ
ก็เมื่อวานนี้ผมกับคุณอนันต์นายกสมาคมท่องเที่ยวแล้วก็ผมประธานสภาอุตสาหกรรม
ครับ
ท่องเที่ยวได้ซื้อชุดนักเรียนชุดกาชาดรองเท้าอะไรเรียบร้อยแล้ว
โอเคจ้ะ
นะครับก็
ยังยังขาดแต่อุปกรณ์การเรียน
แล้วก็ทาง อบต.อบต.ให้การช่วยเหลืออย่างไรบ้างคือวันนี้เรามากับชุด ชุดอัยราแล้วก็อสปันน้ำใจ นะครับก็ ว่าจะเอาหลังคากับไม้อุปกรณ์มาเราก็พรุ่งนี้เราเริ่มเลย นะครับแล้วก็ทีนี้ของอบต.จะช่วยเหลืออย่างไรบ้างครับ
ครับในส่วนของอบต.อาพันไกรก็ทราบว่าเบื้องต้นนี้มีหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือเพื่อจะให้สามารถใช้ชีวิตได้เป็นปกตินะครับ
ครับ ครับ
และในส่วนของอบต.เองเนี่ยเราก็จะเข้าคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็จะสนับสนุนเป็นเป็นเงินตามที่ทางเจ้าของบ้านผู้ประสบภัยนี้
ครับ
จะจะดำเนินการซ่อมแซมนะครับก็จะพยายามช่วยให้เร็วที่สุดครับ
ครับ ครับผม
ครับ
โอเคขอบคุณมากก็เคสนี้เร่งด่วนมากพรุ่งนี้เข้าเลยนะครับของอัยราอสเอา พรุ่งนี้มีกำลังอยู่กี่คน
ครับพรุ่งนี้ก็กำลังอยู่ประมาณสิบห้าคนนะ
สิบห้าคน
มาช่วยครับ
อายาลากับอสมน้ำใจสังคม
ครับอ้อไอ้อะไรครับ
เอ่อสงวนครับวันนี้เอาอะไรมาจักรยานยนต์
วันนี้ก็มีเอาเครื่องครัวมาให้ครับผม
ครับผมครับ
นะครับ แล้วก็มีเป็นข้าวสารอาหารแห้ง
ครับนายกสมาคมครับ
ก็เมื่อวานเร่งด่วนเลยครับชุดนักเรียนเรียบร้อยครับทั้ง
ครับ
ทั้งพี่ทั้งน้องครับ ก็ช่วงเย็นที่เราประสานมาทางทีมอายาลาเราไม่ได้อยู่พื้นที่ก็จริงแต่เราประสานให้ร้านเปิดแล้วก็ให้ชุดนักเรียนเด็กนักเรียนได้ไปเรียนก่อนครับผม
ครับ ครับ ครับพมจ.ครับนำอะไรมาให้บ้าง
ก็อันนี้ครอบครัวของคุณประนอมก็เดิมจะได้รับการช่วยเหลือเป็นเงินครอบครัวอุปถัมภ์เป็นรายเดือนเดือนละ สองพัน อยู่แล้วค่ะก็วันนี้เข้ามาให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมเป็นเงินสงเคราะห์ครอบครัวจำนวน
ครับ
สามพัน บาทค่ะ
ขอบคุณครับก็โอ้ยวันนี้นับแล้วได้เป็นแสนแล้วล่ะ เอ่อคุณประนอมดีใจไหม
ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
เมื่อกี้ร้องไห้เสียใจหรือดีใจ
ก็
<laughs> เสียใจด้วยดีใจด้วย
เสียใจที่สุดค่ะ มันตื้นตันปลื้มใจ
ตื้นตันใจเนาะ
ค่ะแต่ก็เสียใจ
มากันทั้งประเทศไทยเลยมาช่วยกัน
ก็เสียใจของหมดทุกอย่างมันหมด
ก็เดี๋ยวได้ของไม่เลยของไม่มาเต็มหมด
อืม
ค่ะ
แล้ว
แต่อยากได้เอกสารสิทธิ์อะค่ะ
อ๋ออ๋อเขาอยากได้
โอเค
ค่ะ
เอกสารสิทธิ์
ก็ถ้าผู้ว่าดูคลิปนี้อยู่ก็อยากจะฝากผู้ว่าว่าคือนางประนอมมีที่ดิน
อ่า
จำนวนถึงไร่ไหม
มันมีอยู่
ประมาณทีเนี้ยที่ดินเท่าไรได้
อย่างเรื่องที่เขาเอามันปกติมันจะมีหลายถึงซึ่งนี้เขามาเอาไปอย่างเรื่องสองงานค่ะ
อืม
อ๋อเหลืออยู่สองงานไม่มีเอกสารสิทธิ์ข้างๆเขามีเอกสารสิทธิ์เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยว จะประสานทางจังหวัดให้น้องไอ้ครับดีใจไหมครับน้องไอ้บอกก่อนชื่ออะไรเรียนอยู่ที่ไหน
ดีใจ หนูชื่อเด็กหญิงอรดาประสานรุค่ะชื่อน้องไอซ์เป็น
ครับ
เรียนอยู่เรียนอยู่โรงเรียนชุมชนวัดหาดแไก่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะที่มาช่วยหนูกับครอบครัวหนูค่ะ
ครับ ครับ โอเคนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆมีสาระนะครับก็ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสนะครับทุกครั้งที่เรารู้เรื่องพวกนี้เราก็จะลงพื้นที่ ไม่เกินหนึ่งวันเราลงพื้นที่แล้วก็จะต้องสร้างเลยนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ให้กำลังใจทุกคนครับขอบคุณครับ
คัด